แพรไหมไม่ได้มาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้มาค่ะ
คุณย่าบอกว่ายังไม่ตื่นค่ะ
อืมปกติแพรไหมนี่ไม่เคยขาดเลยนะสวดมนต์เนี่ย ทำไมหลับลึกขนาดนี้ สงสัยต้องตามหมอฝรั่งไปดูแล้วละมั้ง
ได้ครับเดี๋ยวผมไปตามหมอมาดูอาการอีกทีครับ
อืมดีดีดี
แล้วเรามีแม่ด้วยเหรอ ทำไมจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแย่จัง
พี่ครับ พี่เป็นอะไรครับ ปวดหัวเหรอครับ ถ้าพี่เป็นอะไรเนี่ยต้องรีบบอกบอลนะครับ
เธอชื่อบอลเหรอ
ก็น้องชายของพี่ไงครับ อืมนั่งไปดีกว่า
บอล ถ้าอย่างนั้นน่ะ ช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าพี่เป็นใครพี่ป่วยเป็นอะไรทำไมพี่จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ก็คือพี่เนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวครับของคุณป้าเพียงใจ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยครับ พี่เนี่ยป่วยเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุครับอ่อนแอแล้วก็นอนเป็นเจ้าหญิงนิทรานานมากครับ
คืนเป็นแบบนี้ได้ตายกันหมดก่อนที่จะรักษาคนป่วยแน่
ตอนนี้ บุคลากรด่านหน้าของเราก็ล้มป่วยไปอีกราย
วันนี้หมอและพยาบาลหลายคนติดเชื้อ ไม่สามารถดูแลคนไข้ได้ โรงพยาบาลสนามเตียงก็เต็มในส่วนของต่างจังหวัดเริ่มขอใช้ศาลาแล้วนะคะ
ใช้สมุนไพรสิคะ หนูได้ยินมาว่าเขามีใช้สมุนไพรอบตัวกัน ที่นี่มีที่อบตัวไหมคะ
อืม
คุณ คุณห้ามเข้ามานะครับ ทำไมคุณถึงดื้อแบบนี้เนี่ย
หนูได้ยินว่าโควิด มีอาการเหมือนคนเป็นหวัด แต่ติดง่ายกว่า แล้วก็มันจะกินปอดผ่านทางการหายใจ ฟ้าทะลายโจรช่วยได้นะคะ แล้วก็ยังมีสมุนไพรอีกหลายตัวเลยที่สามารถเอามาต้ม แล้วก็ใช้สูดดมแล้วก็ดื่มได้ด้วยค่ะ
คุณเป็นหมอเหรอคะ ถ้าไม่ใช่ ควรคุณปล่อยหน้าที่นี้เป็นของหมอ คุณควรจะรีบออกไปจากที่นี่นะคะ ไปรักษาร่างกายให้สะอาดดีกว่าค่ะ